แต่ไม่อยากนั่งก็ไม่เป็นไรบางคนก็หัวช้า ก็เอาตำรวจนอกพื้นที่มันก็มีปัญหาเรื่อง เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาคือเป็นการเลือกตั้งทุกพื้นที่ทุกอำเภอในจังหวัดสงขลานะฮะแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันเลือกตั้งก็อากาศก็ดีนะฮะอยากจะ เชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นะฮะเพราะว่าตอนเช้านี่ อากาศดีมากนะฮะแล้วก็อย่าลืมเตรียมนำบัตรประชาชนมาด้วยถ้าเกิดหาบัตรประชาชนไม่พบหรือยังไงเนี่ยบัตรอื่นก็ใช้ได้นะใบขับขี่นะฮะถ้าเกิดหาไม่เจออีกเนี่ย วันนี้เนี่ยสำนักงานทะเบียนทั่วจังหวัดสงขลาเปิดทำบัตรประชาชนนะฮะก็ขอเชิญชวนทุกท่านออกมาใช้สิทธิ์ เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับ
สองหนึ่งสอง
ไหนอะ สองพื้นที่ป่ะ ใช่
จากพัทลุง